สวัสดีน้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการพระคำวันนี้นะครับ Bible Today นะครับเมื่อเช้าผมแหมตั้งใจถ่ายรายการนะครับ Bible The Way นะครับเนื่องจากไฟล์ที่ถ่ายกับ มือถือนะฮะพอมาเปิดกับตัวแท็บเล็ตมันเปิดไม่ได้มีปัญหานะครับไม่เป็นไรพี่น้องครับก็ยกเลิกไปหนึ่งรายการแต่ยังคงมีรายการนะครับ Bible Today หรือพระคำวันนี้นะวันนี้สิ่งที่อยากจะแบ่งปันพี่น้องนะครับอยู่ในสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดดูด้วยกันนะครับพี่น้องพระธรรมสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดกล่าวว่าเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงประทานจิตที่ขลาดกลัวให้เราแต่ได้ทรงประทานจิตที่กอบด้วยฤทธิ์ความรัก และการบังคับตนเองให้แก่เราแหมพี่น้องชัดเจนนะครับ พระเจ้าต้องการเราทั้งหลายทุกคนนั้นมีความกล้า พระองค์ไม่ต้องการลูกพระองค์มีความกลัว เพราะความกลัวเป็นตัวถ่วงพี่น้องครับผมต้องใช้คำนี้นะฮะความกลัวมันก่อให้เกิดการถ่วงดุลฝ่ายวิญญาณเป็นเหตุให้คริสเตียนหลายคนไม่กล้าที่จะประกาศเป็นพยานไม่กล้าที่จะสอนไม่กล้าที่จะว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกัน วันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องครับพระเจ้าประทานจิตนะที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญกับเราพระองค์ไม่ต้องการเห็นลูกของพระองค์ทุกคนนะครับพี่น้องสำแดงความกลัวออกมาและไม่พอพี่น้องครับด้วยฤทธิ์ความรักที่มาจากพระเจ้า อันนี้สำคัญมาก เราทำทุกอย่างได้ก็จริงพระบีก็เลยเปรียบเทียบไว้นะครับแต่ถ้าเราทำด้วยนะอารมณ์และความรู้สึกของเราเองนะก็จะเข้าข่ายว่าเลือกที่รักมักที่ชังแน่นอนแต่ถ้าเราทำด้วยฤทธิ์ความรักของพระเจ้านะครับเป็นฤทธิ์ความรักที่มาจากการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะความรักที่สมบูรณ์จะไม่มีความกลัวและความรักที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำกิจของพระองค์นั้นอยู่ในชีวิตของผู้เชื่อทุกๆคน ตราบใดที่ผู้เชื่อคนนั้นนะครับไม่ดับพระวิญญาณของพระเจ้า เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับ ถ้าคริสเตียนเป็นคริสเตียนก็จริงพี่น้องครับแต่ดับพระวิญญาณของพระเจ้านะครับผลของพระวิญญาณโดยเฉพาะยิ่งเรื่องความรักและอื่นๆอีกมากมายพี่น้องไปดูในคาลาเทียในบทที่ห้าข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสามเกี่ยวข้องกับนะครับผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยังเกี่ยวข้องกับข้อนี้ด้วยนะในปลายข้อสุดท้ายนะครับในบรรทัดสุดท้ายบอกว่าและการบังคับตนเองให้แก่เราก็เล็งถึงผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับ การเรียนรู้ที่บังคับจิตตนเองก็ต้องมีความรู้ของพระเจ้าเพราะถ้อยคำพระเจ้าเป็นฤทธิเดชจะเข้ามายับยั้งชั่งใจเราทั้งหลายไม่ให้กระทำผิดต่อพระเจ้าไม่ให้เรากระทำผิดกับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดความคิดหรือการกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดก็แล้วแต่พี่น้องครับวันนี้ ขอพระคำของพระเจ้าข้อนี้หนุนใจเราทั้งหลายที่เราเองพี่น้องครับจะไม่มีความขลาดกลัว เราขอความรักจากพระเจ้าขอเติมเต็มความเชื่อและสะท้อนออกเป็นความกล้าในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าพี่น้องครับเราต่างมีของประทานที่แตกต่างกันจริงแต่ของประทานทุกอย่างถ้าเรานำมานะรับใช้พระเจ้าด้วยความรักเกิดผลแน่นอนพี่น้องครับผมเชื่อว่าถ้าคริสเตียนทุกคนนะครับนำของประทานที่ได้รับจากพระเจ้ามาใช้ร่วมกันและใช้ร่วมกันด้วยความรักนะครับผมมั่นใจว่าเราทั้งหลายทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จเกิดผลเป็นทวีคูณขอเพียงแต่ว่าเราทั้งหลายทุกคนนั้นพี่น้องครับ อย่าไปกลัว ถ้าใครกลัวอยู่นะครับวันนี้ขอหนุนใจพี่น้องครับ อธิษฐานขอต่อพระเจ้า ขอเติมเต็มความรักที่สมบูรณ์ให้กับเราทั้งหลาย เพราะพระคัมภีร์บอกแล้วครับโดยความรักที่สมบูรณ์จะไม่มีความกลัวและคนที่มีความกลัวหนักกว่านั้นอีกพี่น้องครับพระคัมภีร์บอกว่าคนที่มีความกลัวจะเข้าสู่พระอาชญาก็เล็งถึงพระเจ้าจะลงโทษนะฮะ เพราะพระเจ้าตรัสสั่งว่าจงกล้าหาญเถิดพระองค์ไม่ได้สั่งว่าจงกลัวเถิดใช่ไหมฮะ ทำไมพระเจ้าสั่งเราต่อสู้กับซาตานล่ะครับ เพราะพระองค์ไม่ต้องการเราไปกลัวซาตานไม่ต้องการเราไปกลัวผีมารวิญญาณชั่วเพราะเรามีสิทธิอำนาจเรามีฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าและเราร่วมกันรับใช้พระเจ้าด้วยความรักผิดพลาดประการใดก็ยกโทษให้อภัยซึ่งกันและกันนี่เป็นครอบครัวพระเจ้าวันนี้หนุนใจผ่านพระวจนะพระเจ้าพี่น้องครับและขอพระเจ้าช่วยนะครับที่ผลพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าโดยเฉพาะยิ่งข้อสุดท้ายก็คือการบังคับจิตใจตนเองเป็นเรื่องที่สำคัญผมไม่เปรียบเหมือนกับหางเสือ พี่น้องครับเรือลำใหญ่หนักหลายแสนตันใช่ไหมพี่น้องแต่สามารถที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพราะหางเสือเล็กๆเท่านั้นเอง อย่าไปดูถูกหางเสือถึงแม้เล็กแต่สามารถที่บังคับเรือทั้งลำให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เช่นเดียวกัน อย่าดูหมิ่นคำเล็กน้อยนะครับแม้แต่คำคำเดียวประโยคเดียว ข้อเดียวในพระวจนะของพระเจ้าก็สำคัญเดี๋ยวนี้ทำไมต้องอ่านกันทุกคำวันนี้ขอทุกคนที่สร้างวินัยฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับที่จะอ่านพระคำพระเจ้าและเชื่อฟังและปฏิบัติตามในสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้นะครับตามที่พระคัมภีร์ข้อนี้ได้กล่าวไว้พระเจ้าไม่ได้ประทานจิตที่ขลาดกลัวกับเราแต่พระเจ้าให้เรากล้าหาญจงกล้าหาญเถิดเอเมนพี่น้องจงกล้าหาญเถิดและไม่พอพี่น้องครับขอพระเจ้าช่วยเราที่เราสามารถที่บังคับจิตใจตนเองนะด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิ์เดชที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าพี่น้องทำได้แน่นอนพี่น้องครับถ้าพี่น้องไม่ดับพระวิญญาณเพราะพระวิญญาณจะช่วยเราทำได้นั่นเองเพราะเป็นพระผู้ช่วยครับพี่น้องเรามีพระผู้ช่วยที่ยิ่งใหญ่มากและพระองค์อยู่กับเราตลอดเวลาพี่น้องครับยี่สิบสี่ชั่วโมงขอเพียงแต่พี่น้องมีปฏิสัมพันธ์นะครับใกล้ชิดกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าใกล้ชิดกับพระวจนะพระเจ้าและรับการอวยพรจากพระบิดาผมเชื่อว่าองค์พระเยซูคริสต์ ทอดพระเนตรเราอยู่ทุกวันพระองค์ประทับอยู่ที่เบื้องพระหัตถ์ขวาของใครครับของพระบิดาและทอดพระเนตรเราอยู่พระคัมภีร์ตอนหนึ่งว่าพระองค์กำลังอธิษฐานเผื่อเราด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับที่พระคำพระเจ้าหนุนใจเรานะครับเอาละครับพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Today หรือพระคำวันนี้ได้ใหม่ในตอนต่อไปครับพี่น้องพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ